ใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะ กับวันที่หลายๆ คนรอคอยที่จะได้เป็นเศรษฐีค่ะ นั่นก็คือวันหวยออกค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เจ้าแม่หวยอย่างคุณสุนารีนะคะ ก็ได้แจกเลขเด็ดแบบจุกๆ ไม่อั้นกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์เลขเด็ดผ่านทาง Instagram ค่ะ พร้อมกับเขียนข้อความว่าใกล้วันหวยออกแล้วแม่สุเอาเลขมาฝาก รวยรวยเด้อ ซึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ใครได้เลขอะไรหรือยังงวดนี้ งวดนี้นะพี่ซุมีเลข มีเลขที่ไป ไปไหว้ หนูนุ้ยมาที่ใต้ ได้ได้เลขนี่ เลขนี่ แล้วก็ <laughs> เลขนี่ <laughs> ได้มาแล้วก็มีอีกหางนึงก็คือเลขนี่ แล้วก็เลขนี่ แล้วก็เลขนี่
และล่าสุดนะคะที่หลายๆ คนตั้งตารอค่ะสำหรับงวดนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสุก็ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ลง Instagram อีกแล้วค่ะ พร้อมเขียนข้อความว่างวดนี้พี่สุจัดไปพันกว่าใบมันอดใจไม่ได้จริงๆ เลขในหัวมันเยอะ ใครยังไม่ได้ซื้อรีบไปซื้อเลยนะ รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ขอนะ นอกจากนี้นะคะ คุณสุก็ยังมีช่อง สาม ตัวตรงไว้ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอีกด้วยนะคะ ซึ่งภายในช่องก็จะมีทั้งการบอกเลขเด็ดนะคะ หรือว่าจะเป็นการเล่าประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งคุณสุนะคะก็ได้ออกมาอัดคลิป โดยได้ชวนเพื่อนสนิทอย่างคุณตั๊กสิริพร คุณไฮอาภาพรนะคะ มาร่วมกันทำช่องนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ
เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กเอง
พี่สุค่ะ
พี่ฮายจ้า
นี่คือช่อง
สามตัวตรง
สามตัวตรง
ค่ะเป็นช่องของพวกเราสามคนเพิ่งเปิด ฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์
จ้า
ใช่แล้วจ้ะ
สับตะไคร้ให้ด้วย
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องสนุกๆมาโพสต์อยู่เรื่อยๆ
เยอะแยะเยอะแยะเลยเดี๋ยวพาไปมูด้วยพาไปมูด้วย
นะคะฝากติดตาม นะคะนะคะฝากด้วยนะ ช่องนี้โอ้โหสายตัวเลข สายอะไรมีหมดสายแซบสายหัวสายมีมีทุกสายค่ะแม้แต่สายสองสลึง
มันไม่เหลือแล้ว สองหลึงไม่เหลือแล้วฝากด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวตัวเลขมาฝาก เอ อเจอกันสามตัวตรง
ฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนค่ะ
และงวดนี้นะ ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีต้องติดตามกันให้ดีเลยค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ